วันนี้แป๊บจัดรถตู้พร้อมวิ่งงานเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันเกียร์ออโต้เบาะหนัง วี ไอ พี แอร์ไมโครบัสที่สำคัญเลขไมล์เพียงหลักหมื่นกับ Toyota Commuter เครื่อง สามจุดศูนย์ GL ปี สองพันแปด สภาพพร้อมวิ่งงาน จัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ที่สำคัญขับฟรียาวไปอีก เก้าสิบ วัน สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บจัดรถตู้เข้าใหม่เอาใจคุณลูกค้าที่กำลังตามหารถตู้ไปวิ่งงานนะ รับส่งนักเรียนดีลกับโรงแรมวิ่งอิสระนะคะต่างๆ หรือใช้ในครอบครัวก็ได้ตัวนี้นะคะ จัดมาให้แล้วเบาะหนัง วี ไอ พี สภาพสวยๆ แต่งล้อแม็กทั้ง สี่ ล้อยางปีใหม่มาให้ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ใช้งานได้ง่าย เดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดตัวรถทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้กันนะแป๊บกันเลยจ้า และนี่คือสภาพตัวรถรถตู้ที่เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะตัวน้องเป็นเกียร์ออโต้สภาพสวยเครื่อง สามพัน เครื่องยนต์ดีเซลใครอยากได้รถตู้ไปใช้งานคันนี้เหมาะมากๆ เดี๋ยวปั๊บพามาชมรายละเอียดรอบๆคันกันก่อนเลยสำหรับตัวน้องคันนี้ได้ในส่วนของตัวกระจังหน้าโครเมียมสองชั้นสวยๆนะ มาพร้อมกับตัวโลโก้โครเมียมอยู่จุดกลางของตัวรถนะคะสีสวยสีเดิมตัวนี้เป็นตัวสีเทานะ มาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้สภาพกรอบไฟหน้าสวยเดิม ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ ไฟหน้าใส่กิ๊กเลยค่ะลูกค้าจ๋า และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังหน้าสวยๆนะคะ ตัวนี้มีช่องระบายอากาศให้ด้วยนะคะนี่สำหรับสภาพด้านหน้าต้องบอกเลยว่าสวยเดิมนะคะสำหรับคันนี้ด้านข้างตัวน้องก็ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไม้ที่สำคัญตัวรถไม่มีรถติดแก๊สนะคะ ตัวรถรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้นะแป๊บแต่งล้อมาให้ด้วยล้อแม็กกันด้วยค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้จัดล้อแม็กมาให้ทั้งสี่ล้อได้ยางปีใหม่นะตัวนี้ ตัวยางนะ ได้ยางสภาพสวยดอกยางหนาร่องลึกตัวนี้ ตัวยาง สองหนึ่งห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบห้า ซี นะคะ เป็นตัวล้อแม็กสวยๆทั้งสี่ล้อ ขับขึ้นมาด้านบนนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างก็สีดำตัดกับสีตัวรถ และคันนี้ติดในส่วนของตัวคิ้วกันสาดมาให้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวามาให้ด้วยนะคะ สภาพตัวกระจกนะคะ สวยเดิมนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้ ตัวเบ้ามือจับสีดำนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านในกันบ้าง ลูกค้าจ๋าตัวนี้ สภาพด้านในต้องขอบอกเลยว่าตัวรถสีเดิม ตัวน็อต ไม่มีรอยถอดนะคะ ไม่มีรอยเปลี่ยนมา เดี๋ยวให้ชมในส่วนของรายละเอียดเม็ดอาร์คเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตแกะเม็ดอาร์คกันนิดนึง ตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยเดิมนะคะ ลูกค้าจ๋าเห็นได้ชัดเลยการเรียงตัว สวยๆเดิมๆนะคะ ตัวนี้ไม่มีโดนข้างมาอย่างแน่นอนนะคะ เราคัดรถสวยมามอบให้สำหรับคุณลูกค้า เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวน็อตกันบ้าง ตัวนี้น็อตสวยเดิมนะคะ ตรงซอกด้านในไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมานะคะ ตัวนี้ ให้ดูถึงความเดิมเม็ดอาร์คต่างๆ ตัวบานประตูไม่เคยเปลี่ยนมา มาพร้อมกับตัวม่านบังแดดมีมาให้นะคะ สภาพสวยเดิมนะนี่ลูกค้า อาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ก็ยังคงสภาพสวยเดิมอยู่ นี่ ด้านในก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ ตัวนี้ก็จะมีช่องเติมน้ำมันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าใครสนใจในส่วนของตัวรถนะคะเข้ามาชมก่อนได้เลยเดี๋ยวแป๊บให้ชมในส่วนของตัวด้านในกันต่อเลยนะคะ เปิดมาชมในส่วนของรายละเอียดด้านในของตัวน้องคันนี้อย่างที่แป๊บบอกเลย ได้ในส่วนของตัวเบาะหนัง วี ไอ พี ขนาดใหญ่นะคะตัวเบาะสภาพสวยๆมีในส่วนของตัวพนักพิงวางแขนมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้มีเข็มขัดนิรภัยมาให้ทุกตำแหน่งสามารถปรับเอนได้ปกติเลยนะคะ และที่สำคัญตัวน้องมาพร้อมกับตัวม่านบังแดดมาให้รอบคันเลยนะคะนี่มีแอร์ไมโครบัสมาให้ด้วยสำหรับคันนี้นะคะ ตัวช่องแอร์ต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ มีทุกช่องนะคะสำหรับตัวแอร์นะทุกที่นั่งเลยลูกค้า ด้านบนก็สามารถปรับเลเวลตัวแอร์ได้เลยนะ อยากได้เย็นแค่ไหนนะคะ และที่สำคัญขาดไม่ได้ตัวค้อนทุบกระจกก็มีมาให้นะคะทั้งด้านหน้าแล้วก็ตัวด้านหลังนะคะ ระบบ safety ความปลอดภัย และมีในส่วนของตัวถังดับเพลิงมาให้ทุกคันด้วยนะ ก่อนออกรถนะคะเราจะมีในส่วนของระบบ safety นะคะใส่ไว้ให้นะถังดับเพลิงไปให้ทุกคันเลย ตัวเคาน์เตอร์นะคะ ด้านหน้าตรงนี้ก็ แต่งมาให้แบบสวยๆนะลูกค้าเนาะนี่เจ้าของเดิมใส่มาให้บอกได้เลยว่ายังคงสภาพสวยเดิมเลย สามารถวางของวางสัมภาระวางกระเป๋าเดินทางต่างๆ ได้นะลูกค้าจ๋านี่ วางแก้วน้ำวางของต่างๆ ได้หมดเลย เดี๋ยวเรามาดูส่วนของตัวด้านข้างกันอีกนิดนึงนะคะ ให้ดูถึงความเดิมตัวน็อตต่างๆนะ ตัวเม็ดอาร์คต่างๆ สวยเดิมค่ะลูกค้าจ๋าสติกเกอร์ยังมีมาให้เห็นแบบเด่นชัด ตัวเม็ดอาร์คต่างๆ นะด้านบนนี่ ให้เห็นกันเลยนะคมชัดสวยกลม ให้ดูในส่วนของตัวซอกบานเลื่อนกันบ้างนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ก็ยังคงสภาพสวยๆนะคะ ไล่จรดมาจนถึงด้านล่าง ตัวน็อตไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมานะในส่วนของตัวประตูบานเลื่อน ในส่วนของบันไดขึ้นลงต่างๆ ก็ยังคงสภาพสวยไม่มีร่องรอยการขีดข่วน แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตรงนี้นะคะ ก็สามารถเปิดใช้งานนะแบบเซ็ตมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าจ๋านี่ ด้านในนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์มาให้ด้วยนะคะ ด้านในตรงนี้ ในส่วนของตัวพื้นนะตัวนี้ก็ reset ตัวพื้นมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อเลย ตัวนี้กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามีมาให้นะคะ ทุกบานเลยลูกค้า นี่ มีทางออกฉุกเฉินนะคะ ตัวนี้มาให้พร้อม ตัวล้ออย่างที่แบบบอกนะ จัดล้อแม็กมาให้ทั้งสี่ล้อเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวมาชม body ด้านหลังของตัวน้องกันบ้าง ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะ ด้านหลังมีอะไรบ้างตัวนี้มาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังนะคะ มีมาให้ และเซ็นเซอร์กะระยะมาให้อีกสองตำแหน่งด้วย นี่สวยๆนะคะ ในส่วนของตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ก็ยังคงสภาพสวยเดิม ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้อีกด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยลูกค้า กรอบไฟสวยเดิมนะคะ ด้านบนก็จะมีในส่วนของตัว ไฟเบรกดวงที่สามมีตัวกระจกไล่ฝ้า มีกระจกมองหลังมาให้นะคะเดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดด้านในกันอีกนิดนึง สำหรับตัวด้านหลังนะคะ ให้ดูถึงความเดิมของตัวน้องนะคะ ตัวบานประตูนะคะเปิดใช้งานได้ปกตินะตัวนี้ก็จะมีระบบโช้คมาให้รองรับน้ำหนักได้ สามถึงสี่ กิโลนะด้านหลังก็สามารถเทิร์นของได้นะคะลูกค้าจ๋าตรงนี้นี่ มีในส่วนของตัวพื้นที่นะคะในการเก็บสัมภาระอุปกรณ์เดินทางของผู้โดยสารได้เยอะเลยนะคะ นี่ด้านบนมีในส่วนของตัว แอร์ไมโครบัส มาให้นะคะสำหรับด้านหลัง เดี๋ยวมาดูความเดิมของตัวรถกันบ้างตัวนี้นะคะน็อตสวยเดิมไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมานะคะ เม็ดอาร์คต่างๆก็เช่นเดียวกันนี่ ด้านบนก็เหมือนกันนะตัวน็อตลูกค้าสามารถเข้ามาชมคลิปนี้ดูรายละเอียดตัวรถกันแป๊บได้เลยนะคะจับจองผ่านช่องทางออนไลน์ได้นะคะให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมนะคะรายละเอียดตัวรถต้องขอบอกเลยนะคะ นี่ด้านบนก็เช่นเดียวกันนะคะตัวนี้ก็หุ้มด้วยหนังนะคะด้านหลังมาแล้วก็มีในส่วนของ ตัวม่านบังแดดมาให้แล้วด้วยนะคะเปิดปิดใช้งานได้ง่ายนะคะใครสนใจคันนี้นะก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันแป๊บมาได้เลย สภาพด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะกระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้ ทุกบานเลยนะคะนี่ทางออกฉุกเฉินก็มีมาให้ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างตัวนี้คิ้วกันศาสตร์ทั้งสองฝั่งมีมาให้ครบ กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะม่านบังแดดมีมาให้แผงประตูสวยเดิม ตัวน็อตด้านใน ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะตัวน็อตสวยเดิมมากๆเม็ดอาร์คกันต่อเลยค่ะลูกค้าให้ดูถึงตัวเม็ดอาร์คนะคะ ความเดิมของตัวน้อง ไล่มาเลยนะคะตัวนี้เม็ดอาร์คสวยเดิมนะ เราซื้อรถมานะคะเราจะเน้นคุณภาพเน้นรถสวยรถเดิมนะคะน็อตไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนนะคะตัวนี้ เติมลมยางไนโตรเจนสติกเกอร์ต่างๆมีมาให้ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวเบาะหนัง วี ไอ พี มาพร้อมกับเบาะเสริมมาให้ด้วยนะคะ ด้านหน้าคอนโซลด้านหน้าตัวนี้นะมาพร้อมกับหน้าจอระบบทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธได้ที่สำคัญคันนี้ใครหาเกียร์ออโต้คันนี้แป๊บจัดมาให้แล้วฟังก์ชันต่างๆใช้งานได้ปกตินะคะด้านบนฝ้าต่างๆตัวม่านบังแดดระบบไฟต่างๆเซ็ตมาให้กระจกมองหลังก็มีมาให้ใช้งานได้ปกติสภาพเดิมๆตัวนี้มาพร้อมกับกุญแจรีโมทมีมาให้ถึงสามดอกเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวเลขไมล์กันบ้างตัวนี้เลขไมล์เพียงหลักหมื่นนะคะ เก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะกระจกปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้านะคะเดี๋ยวพามาชมรายละเอียดนะคะ ด้านหน้าของตัวรถกันบ้างค่ะลูกค้าจ๋า นี่เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของรายละเอียด ฝากระโปรงหน้ากันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ซีลเดิมน็อตสวยเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆ มีส่วนของตัวตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้ามาให้นะคะ ฝั่งซ้ายของตัวรถก็เช่นเดียวกันนะคะ สติกเกอร์ต่างๆ ก็มีมาให้ ตัวน็อตสวยเดิมก่อนออกรถเบสมีการตรวจเช็คจากพนักงานการนะมอกก็มีมาให้ ตรวจเช็ค สามสิบ รายการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ อาร์ตแต้มสีต่างๆ สวยเดิมอยู่ครบ ใครที่สนใจตัวนี้นะบอกเลยเลยว่าน้องสวยงามมากนะคะน็อตสวยเดิม ไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมาเดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ มาชมในส่วนของด้านในห้องเครื่องตัวนี้ก็จะอยู่ ตรงด้านล่างนะคะ ผู้โดยสารนะคะ ด้านหน้าของตัวรถนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวสภาพห้องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ลูกค้าจ๋าห้องเครื่องไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนหรือว่าทำเครื่องมาแต่อย่างใดสภาพสวยเดิมมากๆ ตัวฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันนะก็ยังคงสภาพสวยเดิมก่อนออกรถมีการตรวจเช็คให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ เช็คในส่วนของตัวหม้อแบตเตอรี่มาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวแผ่นเพจคันนี้นะคะแผ่นเพจเดิมๆตรวจเช็คได้ ตัวนี้เป็นโมเดลปี สองพันสิบแปด เลยค่ะลูกค้ารหัสเครื่องยนต์ หนึ่ง เค ดี เอฟ ที วี นะคะ ตัวน็อตสวยเดิมอาร์แต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัดนะคะ ใครที่กำลังตามหารถตู้นะคะ เกียร์ออโต้สภาพสวยๆนะ เบาะหนัง วี ไอ พี นะแป๊บจัดคันนี้มาให้ลูกค้าจ๋าจัดง่ายออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างภาคนะคะ กำลังมองหารถตู้นะคะ ดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อรถกับน้องแป๊บได้เลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้งนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหารถตู้ Toyota Commuter เครื่อง สามจุดศูนย์ จี แอล เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด นะคะคันนี้ได้อะไรบ้าง คันนี้ได้เบาะหนัง วี ไอ พี แอร์ไมโครบัส เลขไมล์เพียงหลักหมื่น เป็นเกียร์ออโต้ใช้งานได้ง่าย กับราคาค่าตัวน้อง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ผ่อนค่างวดอยู่เพียงแค่ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะ จัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ ที่สำคัญมาพร้อมกับโปรขับฟรียาวไปอีก เก้าสิบ วัน ใครสนใจคันนี้นะก็สามารถติดต่อน้องแป๊บด่วนๆมาเลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 นะคะจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะ สนใจคันนี้ติดต่อน้องแป๊บด่วนมาเลยนะคะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย